ฮะ ฮะ เด็กเจนเนี้ย เด็กเจนเนี้ยไม่ได้เลย เจียนล็อกเจียน เจียนพ่อไม่เป็นนะ เจียนพ่อไม่มีอ่ะ รู้ เห็นพ่อเนี่ยพ่อแม่พูดอะไรต้องตามพ่อแม่หมดอ่ะ นอกจากมีมีแม่มีแม่ยายมีแม่นมอย่างพ่ออีกเรื่องหนึ่ง
เหมือนกันทุกคนแหละอยู่ที่สังคม อยู่ที่การเลี้ยงดู
ฮะ ใช่ตื่นเยอะ ก็เดินลงไปดูที่น่ะทางลงแพเขาเขียนไว้ สิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าหก
ง่วงยัง
สอง
ง่วงไหม
สวนผึ้งออคิดราชบุรี
ถวายสังฆทานตรงนี้นะ
วัดกระเจียวอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
สุดท้ายของงาน
กินก๋วยเตี๋ยวหมูก่อนไปดูลิเกไอเทพฟ้ารุ่ง
เจริญหญิงชายเจ้าขา เออเดินทางไปไหนกันหมดเนาะให้รีบมา
ยี่สิบแปด กรกฎาคมสองห้าหกหนึ่ง
วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการหล่อเทียนสาธุชนคนดี ได้เดินทางมาร่วมบุญกันนะ
อรุณโรจน์นามทับปัก นางเอกสาวสวย คณะอดิเทพฟ้ารุ่ง
ไอ้ร่วมอะไรมึงจะมาเที่ยว
เนี่ยอำเภอวัดสิงห์เว้ยชัยนาทวันที่เจ็ดตุลา สองห้าหกหนึ่งเมื่อคืนไปดูลิเกมาเว้ย นอนบ้านแฟรงค์แอร์เย็นสบาย เช้าพามาเลี้ยงข้าวมันไก่
ไอ้แฟงไอ้แฟงพามาเลี้ยงข้าวมันไก่
เออ
ยินดีต้อนรับค่ะ
นะพวกมึงก็มาได้นะโทรหามันเลย โรงเรียนเขื่อนเจ้าพระยา ตลาดบางกระเบื้อง ใกล้เขื่อน เจ้าพระยาชัยนาท เช้าวันที่ เจ็ด ตุลาคมสองห้าหกหนึ่ง นี่ปลาตะเพียน
ร้อยยี่จ้า
โลห้าสิบ
เพียนห้าสิบวันนี้หกสิบร้อยยี่
นู่นน่ะนู่นน่ะเอาตัวนั้นน่ะ ป้า น่ะไอตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
เอ๊ะใจกล้าเหมือนกันนะ ยกทัพมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แล้ว
แม่ไม่ไร เขาจุดพลุไม่มีใครยิงมึงสักคน
ไอ้ห่าทำมันเคยไปขึ้นหาเมียชาวบ้าน